เฮ้ยเอ้ย วันนี้แค่วันแรกนะทุกคน
เฮ้ยมันเอียงว่ะทางนั้นนะ
คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรงและคำที่ไม่สุภาพ ผู้ชมที่เป็นเด็กน้อยก็ชวนผู้ปกครองมานั่งดูข้างๆด้วยนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอ้ my god โอ้ my god กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับในรายการEarthkung Channel นะทุกคนก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมมาสั้นๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่า รอดอ ใช่ มันคือรอดอ ก็คือผมไม่อยากจะตัดหรอกเว้ยแต่ว่ารอดอครับ ก็เลยต้องตัดดูดิ แบบสั้นเลยอะทุกคน ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็คือผมน่าจะกลับมาจากรอดอแล้ว ก็คือผมอยู่ปี3แล้วก็ต้องไปเข้าค่ายทุกคน ผมอยากจะถ่ายคลิปปีนี้เก็บไว้เป็นความทรงจำนะ ก็เอาไว้ดูในอนาคต แล้วก็อยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนดูด้วยว่าแบบ มันเข้าค่ายปี3เนี่ยปีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไง5วัน4คืนครับ ที่เขาชนไก่ทุกคน ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแล้วครับ เจอกันที่เขาชนไก่ในวันพรุ่งนี้ ก็บอกกับตัวเองนะ บอกกับตัวเอง ที่กำลังตัดคลิปนี้อยู่ ว่า มึงจะรอดมาตัดคลิปนี้ไหม <laughs> ไม่ใช่ ก็คือต้องรอดอยู่แล้ว ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ก็คือผมแบบยังอยู่ดีอะครับ อาจจะแบบนอนตัดในโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ผู้เล่น โอเคก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม Let's go ไป เช้าแล้วครับวัยรุ่น ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ7 โมงนะครับผมก็กำลังจะออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวจะไปแต่งตัวให้ครบสูตรหน่อย ก็คือรีดอะไรทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ไปใส่ชุดเฉยๆนะ ก็ตอนนี้มาถ่ายอัปเดตเฉยๆว่า ผมตื่นเช้าครับน้องๆ ก็คือตื่นเช้าอะครับ ดูดิดูบรรยากาศรอบๆเลยครับน้องๆก็คือแบบ เช้าอะครับ ผมจะไปกับรถโรงเรียนนะ เดี๋ยวผมก็ออกละคือเดี๋ยวจะถ่ายแบบเป็น step step ไปเลยนะฮะ ให้ทุกคนได้ลิ้มรสถึงปีสุดท้ายของรอดอครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเริ่มปวดขี้นะฮะ ก็ต้องขอไปขี้ก่อน เพราะว่า ไปที่นู่นก็น่าจะขี้ยากหน่อย เริ่มทนไม่ไหวแล้ว เจอกัน เฮ้ยวัยรุ่น โอ้ย วัยรุ่นเขายึดโทรศัพท์ใช่ป่าวะ
ต้องเป็นกูเลยเหรอ
ใช่เขายึดโทรศัพท์เลย
ใช่แล้วเพื่อนขอแบบล้านวิวได้คลิปไง
ได้ คลิปนี้ขอล้านวิวนะอีหนู ตอนนี้เรา ตัดภาพมาตอนเดินทางไกลคือมันเป็นการเดินที่ เราจะไปแคมป์กันเพราะว่าคืนนี้เราต้องนอนในป่าคืนแรกอะทุกคนคืนแรกต้องนอนในป่าเลยดูดินี่คือแบบตอนนี้ลังท้ายจัดอะบรรยากาศสวยนะ แต่มีกลุ่มนู้นลังท้ายกว่ามีกลุ่มน้อยๆก็คือเราต้องเดินไปต่อ คลิปนี้อาจจะถ่ายแบบยากหน่อยนะเพราะครูฝึกเราต้องแอบครูฝึกถ่าย เอ้ยเราไปเล่นน้ำแบบหมาไหม ไปปะ
ไปดิ
กระโดดลงไปเลยไป ไม่ไหวละร้อน
กดนานเลยเอิร์ธไอ้สัส
พี่ไปก่อน มันไทยเห็นบรรยากาศแบบเราเดินเฉยๆไง เอามานี่มานี่มา เฮ้ยไอ้เหี้ยรถมาไอ้ท่านครูฝึกไอ้เหี้ยถ้าครูฝึกมาดูคลิปนี้ก็ ขอโทษนะครับ ผมเอิร์ธเอง เย็ดเทวะเทวะ
เท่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 
ปิดไป ถึงแล้วเว้ย นั่นมันนั่งกันอยู่ตรงนั้น ไป ทำอะไร
ขอน้ำกินหน่อย
น้ำตัวเองไม่มีเพราะงั้น
เอานั่งครับนั่งทางด้านขวาหันหน้าเข้าหาเพื่อน นะครับ บนแนวจะมีซองกระสุนวางไว้แล้วก็มีกระสุน นะครับวางไว้นะครับ คนยิงนอนเอ็มยิง
นอนเตรียมยิง
เอานอนลงไปครับ ยังไม่ต้องจับปืน
เย่
เอานั่งครับด้านขวา
นี่น้องมาซอยแบด
หยิบปืนเอาหยิบปืนครับหยิบปืนและมาประทับเล็งนิ้วยังไม่เข้าที่โก่งไกลนะครับ ประทับเล็งไว้ที่เป้าหมายตัวเองนะครับเล็งไว้ ผู้ฝึก กระสุน1 ซองชู กระสุน1 ซองบรรจุ เอาบรรจุ เอียงปืนให้เพื่อนนิดนึงนะครับบรรจุเข้าไปนะ พลิกปืนมือซ้ายตบที่คันหลังครับ ตบลงครับนักเรียนตบลงตบลงไม่ต้องกลัวเจ็บ
เยียบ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 ไอ้เหี้ยมาเนี่ย
พูดอะไรอ่ะเออ
ถ้าไปเยียบไอ้เหี้ยมา ไอเอิร์ธฟืนไอ้สัส ฟืน ม่อน กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่แคมป์ แล้วเรากำลังเรารับหน้าที่ไม่มึงหุบปากไปไกลเองเรากำลังรับหน้าที่ หาฟืนเพราะว่าทุกคนกำลังจะหิวข้าวกันใช่กำลังทำกับข้าวเรามาหาฟืน กำลังจะหาฟื
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
น ก็ กำลังมองอยู่ว่าไหนคือฟืนก็คือเรารับหน้าที่กูพูดไปแล้วใช่ปะ วันนี้เรานอนกันตรงนู้น ก็คือทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะมันเป็นป่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูวันนี้แค่วันแรกนะทุกคนนอนในป่า
เออไอมาแล้ว
ไหนไอ้อะ
นี่ไงข้างๆมันตัวสีขาว
ไอ้ เอ้ย กูเรียกไอ้แล้วทำไมไอ้นู่นมันหันมาวะ โทษไม่ใช่ผิด
เออปิดกล้องดิได้จูบแล้วปะมาจูบอะ
นี่ มีฟืน หาฟืนมามุมกล้องอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราใช้มือถ่าย เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง มอน เฮ้ยหน้ามึงโง่อย่างวะ ผมจะอินเสิร์ตรูปมันสมัยก่อนให้ดู ดีดมือไม่ได้ตอนนี้เอาเป็นว่าเสียงผมแทนแปะ แล้วลองตัดภาพมาหน้าปัจจุบัน ตอนนี้เราเข้ามาข้างในที่เรา ไอ้นี่ละก็คือเขา ก่อฟืนกันเต็มไปหมด อันนี้คือกลุ่มเรานะ ของก็มีไก่ แซบไก่อะไรวะต้มยำไก่ แล้วก็ข้าวอะไรพวกนี้ รอดเปล่าวะนะ
ต้องหั่นหน่อย
สวัสดีรอบดึกครับทุกคน หน้าโง่เหมือนเดิมอะ ไอ้นี่ก็คือ เรากำลังจุดกองไฟนะทุกคนคืออากาศมันเริ่มเย็นละ ก็มาอัปเดตเฉยๆว่านี่กลางคืนแล้วกล้องโคตรนัว เจอกันพรุ่งนี้ครับ ไม่ไหวเราต้องไปนู่นตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้ว เรางงเงียมากแต่ว่าตอนนี้ตาสว่างแล้วแล้วเราก็ต้องมายิงปืนนะทุกคนเดี๋ยวเราให้เพื่อนถ่ายคลิปเราตอนยิงปืนให้ดูไปดู
ไปดีมา
เอายัง
เอาแล้วกดแล้ว
ก็ยัง
กดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะ เข้าห้องน้ำ
เออมึงเปิดวิดีโอแล้วมันกลับกล้องไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตอนนี้เรากำลัง จะยิงปืนตรงนู้นกันนะฮะเป็นการใช้กระสุนจริงด้วยตรง นู่นน่ะแต่ว่าเรามาเข้าห้องน้ำก่อนเขาให้ซื้อนี่ด้วย มันคือ อะไรนะ ที่หูเอียบัตอะไรสักอย่าง
อย่าปัก
นุ่มมากเลยทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดูนี่ มันเป็นแบบ คนนุ่มอ่ะ ลองใส่ดูดิ แทบไม่ช่วยอะไรอ่ะ เฮ้ย หลอกโอ้ยกูต้องใช้แล้วเนี่ย ไปเจอกันที่ยิงปืน สุดยัง เสียงอะไร
มีใครอยู่เปล่า
ไม่มี มันกิ๊กกิ๊กกิ๊กออกมา สุดยัง
นี่มันจะยังไม่สุด รีบขี้นะมึงเยอะขี้ได้เปล่า
กูคิดได้ป่ะ นี่คอมโบ กูไม่ท่าล็อกเดี๋ยวมึงดังไอ้เหี้ย
ดังโคตรดังอ่ะ
ดังจริงบุตร
เฮ้ยเองก็พูดเวอร์ไป
ไม่มีคนตอนเนี้ย
แล้วมึงคิดดูคนเยอะๆอะ อุ้ย
ยัง มือซ้ายตบที่คันหลังครับ ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เอาเปิดห้ามไกลไปที่ยอนอ เริ่มยิง ห้ามไกล ปลดซอง ห้ามไกลปลดซองดึงกำลังปลดซองก่อนครับนักเรียนอย่าลืมปลดซองก่อนห้ามไกลปลดซองปลดซอง
เขาบอกต่อไปเราจะได้เป็นกระบอกที่จะไม่ได้ใช้
อะไรนะ
เริ่มยิง
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อมแนวยิงระวังเปิดห้ามไกลไปที่ยอนอ ยังเหลือเยอะนะครับยังเหลือหลายชุดนะครับ ไปยิงไปยิง ไปยิง
ได้ยินเสียงเนาะอะไรแล้ววะ
ขวายิงจบ แนวยิงปลอดภัย
อะไร